อ่าพี่สถานการณ์เป็นไงบ้างเอ่ย
อืม ปลอดภัยดี
โอเค เฮ้ยมีรถเด็กแว้นด้วย ของดีเลย อืมโล่ง โล่งสุดไปหลังต่อไป อืมมีดากู โอ้ shit แย่ว่ะ ไม่มีสโคป
เอาสาม
โอเคเดี๋ยวไปเอาพี่ พี่เชาอยู่ในวันนี้อยู่ในห้อง กลายเป็นเป่าซองไปแล้วมั้งอ๋อยังอยู่
หืม
ใกล้ๆเลยเสียง
ไหนมึงยิงกูจากตรงไหน
นั่นไงหิน อ้า ใช่สิใช้โฮโลยิงมึงไม่โดนนี่
คิดว่ากูไม่เห็นมึงเหรอ เอ้า
<laughs> กูจะยิงมันยิงติดตัวเอง ยิงที่หน้าต่างพี่ผมเล็งพ้นเลยนะ
<chuckles>
เล็งระยะร้อยห้าร้อยห้าสิบ กะว่าถึงแน่ๆอ่ะพอดีเลยอ่ะ ออกจากบ้านไม่ได้ด้วย ก็ดึงหน่อย เปิดประตูเข้ามาเจอเลย
Five minutes later.
ใจก็อยากเล่นเอดนะ กระสุนไม่มี
มีได้ไงกวาดมาหมดแล้ว
<sighs> ใช่ เจอแต่ปืนไม่เจอกระสุน นี่น้อยใจโชคชะตาจะไปเล่นมินิเลยเนี่ย บ้านเฮี้ยนี่กระโดดยากจังวะ หลายทีเลยนะ หมด ลูกเจ็ดเอาไหม ให้อีกร้อยนึง ให้หมดตัวเลย
ได้คูณหกสักที
ของอย่างนั้นไม่มีหรอก ผมมีแค่คูณ
เอ็มโฟ
ผมมีแค่คูณสองเท่านั้นแหละ
เอ็มโฟ
อืมไม่
กระสุนสี่กล่อง
ไม่เอาอ่ะ ไม่มีของแต่ง ขนาดถือ ไอ้ สกายังแต่งไม่เต็มเลย
เอ็ดพร้อมแม็กแต่งเต็ม
ไม่มีกระสุน
กระสุนสามกล่อง
ไม่พอ สามกล่องเก้าสิบนัดพี่ยิงสามแม็กไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
เก็บจากที่อื่นมาสิ
ลูกเจ็ดแล้วเนี่ยลูกเจ็ดยาวๆไอ้เนี่ยเอ้ยลูกห้ายาวๆไอ้เนี่ย มีลูกห้ามี red dot กับคูณสองด้วย
สามกล่องสี่กล่องห้ากล่องเอ้า
อืม อ๋ออะไรกระสุนจะสาม
เออห้ากล่อง
อะไรอะไรจะห้ากล่อง ลูกเจ็ดอ่ะ
หกกล่องใช่เจ็ดกล่อง
ไม่ต้องหรอก เอามาก็ไม่มี เอามาก็ใช้ไม่ได้ <laughs> แบกกระสุนเขียวด้วย ของอย่างนั้นไม่จำเป็นสำหรับผมเลยณตอนนี้ณตอนนี้จำเป็นกับผมสุดก็ต้อง scope อะ รองจาก scope ก็ยา จำเป็นสำหรับผมสุด
มีอีกสองกล่อง
อะไรสองกล่อง
กระสุนทอง
กระสุน ลูกเจ็ด ผมทิ้ง sniper ไปแล้วถ้าเปลี่ยนผมก็ไม่มี sniper เล่น ไม่พร้อมไม่พร้อม
ทั้งเขียวทั้งทองเพียบ
อืมไม่เอาเอา scope พี่ขอ scope เถอะ คูณสี่ขึ้นไปอ่ะตอนนี้ผมมีคูณสองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องหาคูณสองให้ผม <laughs> มึงก็ได้เอามา กระสุนเขียวเพียบใช่ไหม มา ไม่มีใครช่วยยิงเลยอะ กลับไปเก็บกระสุนต่อ
Five minutes later.
ถือเอ็ดรอเลยแล้วกันมันแรงดีชอบ ทิ้งละ ยอมเล่นเอ็ดก็ได้
อืม
พอยอมเล่นเอ็ดปุ๊บแล้วก็ไปหาปัญหาเดิมๆของเรา
ต้องวิ่งกลับไปหาเบอร์หนึ่งอยู่ดี
ทำไมอ่ะ
อยู่ไหน
ต้องกลับไปหาเบอร์หนึ่งเหรอ แล้วผมเพิ่งเปลี่ยนปืนยังฟาร์มไม่ทันเสร็จเลย ต้องกลับไปแล้วเหรอ
ใช่
แล้วเพิ่งจะเปลี่ยนปืนกระสุนยังไม่เต็มเต็มเลย เกมนี้นี่รวมความสวยผมจริงๆเลย <laughs> ยังคูณสองเหมือนเดิมด้วย อย่างน้อยก็เจอยา เอออย่างน้อยก็เจอยา <laughs> ตอนแรกวิ่งไม่มียาอยู่ <laughs> มีเจอยาละเอาวะจะเป็นเศรษฐีหรือเปล่า <laughs> ดวงเศรษฐีจะมาหรือเปล่า ลุ้นกัน พลึบ เรียบร้อยไม่มีเฮียเลย <laughs> เฮ้ยมีคูณหก เฮ้ยมีคูณหกอยู่อันหนึ่ง โอเคโอเคโอเค อ่า ต้องยอม เอส แอล อาร์ เอส แอล อาร์ มา ทิ้งลูกเจ็ดเอาลูกเขียวมา ทีนี้กระสุนไม่พอแล้วทีนี้ยาไม่มี โอเคเหลือแค่ผ้าพันแผลละ เราวิ่งฟาร์มต่อ
อุ้ยเพื่อนโดนเคาะเพื่อนโดนเคาะ
เบอร์หนึ่งถึงกับสะดุ้ง นี่เขายิงกันจะหมด map แล้วผมยังฟาร์มไม่ full เลยเนี่ย <laughs> ยังฟาร์มไม่เสร็จเลยเนี่ย เจอท้ายละ เอ้ยคูณสาม <laughs> เหลือแปดคน <laughs> ผมยังฟาร์มไม่เสร็จเลย damage ผมยังศูนย์อยู่เลย <laughs> มารวมสงครามดีกว่าสงครามครั้งสุดท้าย สงครามที่กำลังจะจบขอตำแหน่งหน่อยถ้าเห็นแล้ว น็อกโอเคเห็นแล้วชุดแดงใช่ไหม
มันจะขึ้นมาแถวนี้ ขึ้นมาที่บ้านแล้ว
รอ
ขึ้นมาที่บ้านแล้ว
โอเคเนื้อนี้ยังอยู่ได้ ออก ดูวงสิ นี่สรุปนี่ผมฟาร์มของแล้วรอให้เพื่อนยิงกันหมดแล้วค่อยมาเก็บตีสุดท้าย
ใช่
<laughs> สุดยอด เฮ้ยกำแพงซ้ายกำแพงซ้ายอยู่กำแพงซ้ายละอยู่ตรงอยู่ตรงนี้
ลวก
ล่าสุด ใช่ไหมตำแหน่งเดียวหรือเปล่าที่ร่วงอ๋อไม่ เออ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ถอยลงมา
กำแพงที่มาร์กเลย อ่ะ ดึงไหน วงอยู่ข้างหน้า มัวแต่ส่องไอ้ที่ที่ฟันขึ้นเมื่อกี้ โอเคขอเวลานอกเด้อขอพันกัน เป็นนายพันกัน นายพันนายพันนายพันวิ่งมาแล้วนะวิ่งมาแล้ววิ่งวิ่งมาหาเพื่อนเราแล้วนะ ขอบวงนะวิ่งมาหาเพื่อนเราแล้วสองคนเป็นอย่างน้อยวิ่งมาแล้ว วงบีบแล้วด้วย จากบ้านก็ออกมาแล้วนะจากบ้านสองตัว ฝั่งละสองเลยฝั่งละสอง เพื่อนร่วงอะนะ ผมกำลังจะโดดว่ะ ร่วงหนึ่ง
อืม
เออ
กูก็ไม่รู้จะเอาทางไหนโอ้ย
เหลือตัวสุดท้าย เอ้ยยังที่สามอีกเหรอ
หนึ่งในที่สาม ก็ ซ้ายสองตัวขวาสองตัว
อ้าว หมดแล้ว